พ่อท่านสังเป็นพระที่มีความเมตตาสูงเป็นอย่างยิ่ง และท่านเป็นพระที่ชอบทำบุญเป็นอย่างยิ่ง เช่นเมื่อท่านไปร่วมงานบุญต่างๆ ตามที่ได้รับกิจนิมนต์ ท่านก็จะร่วมทำบุญด้วยครั้งละไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทเสมอ ในกุฏิของพ่อท่านสังนั้นจะไม่มีสิ่งของที่มีค่าใดๆทั้งสิ้น เพราะท่านเป็นพระที่ยึดถือความสมถะ จึงไม่สะสมเงินทองและของมีค่า ใครก็ตามหากมีเรื่องราวอะไรมาหาท่าน มาปรึกษาหารือกับพ่อท่านสังจะติดใจทุกคน เพราะว่าพ่อท่านสังสามารถคุยกับทุกคนได้ทุกสถานะของแต่ละบุคคล นอกจากเรื่องที่พูดคุยกันแล้ว พ่อท่านสังยังเคร่งครัดในเรื่องกิจนิมนต์ ใครก็ตามที่มีศรัทธานิมนต์ท่านไปในงานต่างๆ ท่านไปเสมอ ไม่ว่าผู้ที่มานิมนต์นั้นจะอยู่ในฐานะเช่นไร ทั้งนี้พ่อท่านสังท่านถือว่าเขามีศรัทธาตั้งใจมานิมนต์ก็ต้องฉลองศรัทธาของเขา อย่าให้เขาต้องผิดหวัง ซึ่งท่านจะปฏิบัติเช่นนี้มาโดยตลอด